ทำไมถึงกลับมาทำแบรนด์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเมื่อ หก ปีที่แล้วเนี่ยใครที่ติดตามชีวิตจ๊ะจะรู้ว่าจ๊ะเนี่ยเคยเป็นเจ้าของแบรนด์ละก็คือทำสครับเหมือนกันนี่แหละ เป็นสครับเกลือสีดำเหมือนกันเลย ชื่อว่าสครับจ๊ะเออแล้วครั้งนี้ที่กลับมาทำเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเวลาเราไลฟ์สดเว้ยไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ชอบมีคนมาบอกว่าแม่ แม่กลับมาทำสครับเผอะสครับแม่ใช้ดีมากเลยทำไมถึงกลับมาทำเพราะว่าบ้ายอค่ะ และตอนนี้มีคำถามนะ แล้วตอนนั้นเลิกทำทำไม ฉันบอกตรงๆว่าตอนนั้นฉันเป็น ซี อี โอ ที่แบบว่าฉันปวดหัวมากนะคะ เพราะว่าตอนนั้นไม่มีหลังบ้านเลยทุกคนคือแบบตัวเราเลยนะ แล้วก็สมัครตัวแทนใช่ไหมคะ คุณมาสมัครตัวแทนเยอะมาก หก ปีที่แล้ว ตั้งตัวรับไม่ทัน ขายไปได้ประมาณแสนกว่ากระปุก ปัญหาประมาณล้านแปดค่ะตอนนั้นนะคะ เลยรู้สึกว่าฉันไม่เป็นเจ้าของแบรนด์แล้ว ฉันไม่ทำแล้ว แต่ก็กลับมาทำอีกนะคะ ฝากด้วยนะคะ Jcrown ค่ะ
คาดหวังอะไรกับการทำแบรนด์ครั้งนี้ไหม
ถ้าเราตอบแบบว่าเป็นเป็นอีจ๊ะเลย เอาแบบเป็นอีจ๊ะเลยไม่ต้องเป็นลุค ซี อี โอ นะคะ ไม่คาดหวังอะไรเลย <laughs> สิ่งที่ทำแบรนด์ครั้งนี้แล้วรู้สึกว่าฉันจะประสบความสำเร็จก็คือ คนที่เขาใช้แล้วเขากลับมาบอกว่าพี่จ๊ะสครับพี่จ๊ะใช้ดีจังเลย พี่จ๊ะโลชั่นพี่จ๊ะใช้ดีมาก หอมมาก กลับมาบอกเราแค่นี้อันนี้คือถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว จะบอกก่อนนะคะว่าต้นทุนจ๊ะมันค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่าด้วยสารสกัดของเราเนี่ยพรีเมียมแล้วเน้นความปลอดภัยและเห็นผลจริง แต่เราขายในราคาที่แบบราคา mass จับต้องได้ แต่ทุกอย่างดูพรีเมียมดู luxury เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เรามีความรู้สึกว่า success ของเราที่สุดประสบความสำเร็จของเราที่สุดคือ คนใช้และบอกต่อคนใช้แล้วกลับมารีวิว แค่นี้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะสครับ Jcrown กับโลชั่น Jcrown นะคะ